นะ หนึ่ง ต้องมีความกตัญญูรู้คุณ ต่อบิดามารดาและผู้มีพระคุณกับเรา สอง มีสัมมาคารวะ ต่อผู้ใหญ่ อ่อนน้อมถ่อมตน เราจะได้ความรู้จากท่านที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามาก สาม ต้องมีความรักสามัคคีในหมู่ญาติพี่น้อง ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ให้แม่เป็นที่ทุกข์ใจ นะ
อืม
สี่มันศึกษาหาความรู้
อืม
จากผู้ที่เก่งและชำนาญในเรื่องนั้นๆอยู่เสมอ
อืม อืม
เพื่อพัฒนาตนให้เจริญขึ้นในอาชีพการงาน
อืม
อืม
ห้า ต้องมีความซื่อสัตย์ซื่อตรง ไม่คดโกงทั้งตัวเองและผู้อื่น ทั้งต่อหน้า
อืม
อะไรแสง
และลับหลัง พูดอย่างไรทำอย่างนั้น หก จงพอใจในสิ่งที่มีพอดีในสิ่งที่ได้ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น เพราะวิถีกรรมนั้นสร้างมาไม่เหมือนกันบุญบาปไม่เท่ากัน
อืม
เจ็ด ไม่คบคนชั่วเป็นมิตร พวกคนกินเหล้าเมายาเล่นการพนันเที่ยวกลางคืน นะสิ่งเหล่านี้
โอ้โหมีหมดเลย
จะทำให้ชีวิตมีแต่ตกต่ำอับจนตลอดชาติ แปด
เหมือนทุกอย่างเลยตอนนี้
ต้องหมั่นศึกษาธรรมะเพื่อการพัฒนาจิตของตน ให้ตั้งอยู่ในกองบุญ และเพียรละบาปออกจากใจ เก้า ก่อนนอนสวดมนต์ภาวนาและแผ่เมตตาทุกวัน เหล่าเทพเทวดาจะมาช่วยเหลือคุ้มครอง เมื่อยามมีภัย ถึงตัว ทุกชีวิตที่เกิดมาล้วนมีบุญและบาป ติดตามตัวมาทุกคน แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน คนที่เขามีชีวิตสุขสบายเพราะบุญของเขาส่งผลมา ทำให้สบายกายสบายใจ
ออกจากกูเหลือหกแท่ง
ไม่ขัดสนทรัพย์สินเงินทอง คือความสุข ส่วนคนที่ มีชีวิตลำบาก การเป็นอยู่ลำบากทำมาหากินลำบากในปัจจุบันนี้ ก็เพราะมีบุญมาน้อย
อืม
ทำบาปเอาไว้เยอะ
อืม
มันจึงส่งผลเป็นคน ที่มีแต่ความทุกข์
อืมเล่นได้ไหมเนี่ย
มีแต่ปัญหา อย่างนั้น เราอยากได้ความสุขหรือความทุกข์เราต้องแสวงหา ชีวิตในปัจจุบันนี้ให้ดี นะ สรุปก็คือชีวิตในปัจจุบันของเรานั้น อยู่กับการกระทำของตนเอง ไม่ต้องไปโทษผู้อื่น ถ้าอยากได้ดีต้องทำดี ถ้าทำชั่วและต้องได้ความชั่วอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัย เมื่อสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน ให้แผ่เมตตาต่อตนเองก่อน แล้วให้แก่บิดามารดาผู้มีพระคุณทั้งหลาย และสรรพสัตว์เจ้าหน้าที่เจ้าที่เจ้าทางที่เราอาศัยอยู่ เทพเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
ดูดิ
ตลอดจนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งไร้ทั้งปวง
ตายตายตาย
ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร
ตายยี่สิบ
นะขอให้เขาเหล่านั้น ได้รับส่วนบุญกุศลที่เราอุทิศให้
สอง
เดี๋ยวเขาจะให้พรสิ่งที่ดีๆกับเราคืนมาแล้วก็นอนหลับฝันดีจะไม่ฝันร้าย
สาม ห้า
ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองมีปัญหาต่างๆก็จะแก้ไขไปได้ด้วยดี
เหลือเจ็ดบาท
แต้ม
อันนี้ก็สรุป
อืม
ไว้เท่านี้ในเรื่องของ
อ่านี่
ธรรมะกับชีวิตประจำวันให้ไปพิมพ์เอาไว้นะ
อีก เท่าไหร่
แล้วแปะติดเอาไว้ที่บ้านนั่นแหละเตือนทุกคน
สิบ สิบเก้า
ยี่สิบสาม
เตือนทุกคนลูกหลานให้เอาไป
สี่ยี่ห้า
แปะ ที่
อ๋อ
ที่พักของตัว
ยี่สิบสี่
สามสิบ สี่
ถ้าทำได้นะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตไม่ต้องไป ไปรดน้ำมนต์ต่อชะตาราศีอะไรทั้งนั้น อันนี้มันเป็นธรรมะที่มันขึ้นมาที่
ใคร
ของ
ใครทำ
เมื่อกี้ใคร
พระอาจารย์เขียนมาเลยพระอาจารย์
เออ
พระอาจารย์นพดลคุเนสโก เจ้าวาดวัดถ้ำยายปริกเกาะสีชัง
อืม อืม
แต่
อ๋อ
พระ